So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
ไอ้กัน
ตายแก
ได้
เกมแล้วอะ เกมเล่น
โอ้ เกือบตายเฮีย
มันจะตั้งโลแล้วถือโลแล้วเฮ้ย ใครตายวะน่ะ
เฮ้ยอย่าทิ้งห้องหน้าดิเอิร์ธ ห้องหน้าตายหนึ่ง ห้องหน้าตายหมด ห้องหน้าตายหมดออกมาเติมไอเอิร์ธออกมา เอิร์ธช่วยกูหน่อยเอิร์ธ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ช่วยหน่อยเอิร์ธ ไอเอิร์ธ <laughs> ขากูหาพ่อเหรอ
เฮ้ยคิววีแซดแดงสองคิววีแซดแดงสอง
ไอควาย ไอเหี้ยบังเกอร์ปิดหลังกูอีก
ผมเองทำไมอ่ะ
คิววีแซดคิววีแซด
เดี๋ยว ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
สวย
โอ้โหแบบโหดสัตว์อะเย็ดโดโห
เก้าไอ้ควยเอ้ย
โอ้เปลี่ยนแม็ก โอ้โหเฮีย
ควรมันจะเข้าข้างหน้าวะ
มียาไหมอารอน
โอ้กูตายวะ
ไม่ตายตาย
ตายสอง
แบบจะพูด
ข้ามเสร็จแล้วจะผูกเปนอน
โอ้หน้ามืดแป๊บนึง
เหลือเหลือเหลือเป็นล้านอ่ะ
ฆาตกร ไปฟัง
โอ้ตาย สามตัว
โหไม่รอด